แต่ละองค์แต่ละองค์ก็ไม่รู้ ก็เลยกลับมาถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าที่สุดของโลกเหรอ ไม่ต้องไปเที่ยวไหน ดูที่กายและใจนี้ อุตส่าห์ไปเที่ยว หลายๆจักรวาลหลายๆกาแล็กซี่นะ ไม่ถึงที่สุดของโลก ที่สุดของโลกกลับกลายเป็นว่าเพียงมาศึกษาและเข้าใจความเป็นจริง ของกายและใจ จะถึงที่สุดตอนไหนตอนที่เข้าใจแล้วไม่ยึดติด พอท่านไม่ยึดติดก็คือเป็นพระอรหันต์คราวนี้ถึงที่สุดของโลก มันถึงที่สุดยังไงคือพอ ธาตุขันธ์ความเป็นกายเป็นใจอันนี้เรียกง่ายๆว่าขันธ์ห้าอันนี้ ดับไปแล้วถึงที่สุดคือไม่สร้างขันธ์ห้าอันใหม่ขึ้นมาอีก วางไปแล้วนี่นะ เรียกว่า พอเข้าใจความเป็นไปของกายและใจหรือขันธ์ห้านี้แล้วเนี่ยใช้ชีวิตไปตามปกติไม่ขัดแย้งกับธรรมชาติ ตัวเนี้ยเป็นความหมายของธรรมะอีกคำหนึ่งเรียกว่าธรรมะปฏิปทา แต่เราเนี่ยนะ ได้ฟังธรรมมาบ้าง เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง ก็จะมีปฏิปทาที่ขัดแย้งกับโลกแล้วก็ก่อให้เกิดทุกข์ในใจของเรา อยู่เสมอๆเป็นหน้าที่ของเราผู้ทุกข์อยู่ ต้องมาเรียนเพื่อที่จะมีธรรมะปฏิปทาที่ไม่ขัดแย้งกับโลก เป็นปฏิปทาที่ตรงตามธรรม นะ นี่ ความหมายอย่างที่สามแล้วนะจับได้ไหมเนี่ย พูดมายาวนี่ชักงงไหม ความหมายของธรรมะข้อที่หนึ่งคือ ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างนะ บรรดามีทั้งหลายที่เรารู้ได้และอาจจะยังรู้ไม่ได้ตอนนี้เพราะคุณภาพใจยังไม่พอ ธรรมะในแง่ที่สอง คือ สิ่งที่เราพอจะรู้ได้ อยู่ในขอบเขตที่เรียกว่าธรรมชาติ อยู่ในขอบเขตเรียกว่าธรรมชาติธรรมชาติคือ ถ้าพูดให้ตรงกับศัพท์เทคนิคของทางพระจริงๆก็คือ สังคตธรรม เคยได้ยินคำนี้ไหมสังคตธรรมก็คือธรรมที่ปรุงแต่งขึ้นมา สังคตธรรมคนไทยฟังแล้วอาจจะตกใจเอาคำว่าธรรมชาติก็พอคือธรรมะที่มีการเกิดมีการดับ ส่วนความจริงของธรรมชาติ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเรียน เรียนธรรมชาติเนี่ยนะไม่ต้องเรียนทั้งหมดของธรรมชาติ เรียนธรรมชาติที่เป็นปัญหา แท้ๆของเราคือธรรมชาติที่เป็นกายและใจนี้ เข้าใจแค่กายและใจเข้าใจธรรมชาติทุกอย่างเลย เพราะเห็นว่ากายและใจเนี่ยมันดับไปก็เข้าใจแล้วว่าธรรมชาติทุกอย่างเกิดและดับ ตรงนี้นะพอเข้าใจธรรมชาติว่าเกิดและดับเป็นอย่างนี้จิตปล่อยวางธรรมชาติเหล่านี้ กลายเป็น ถึงธรรมะอีกขั้นหนึ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนก็คือธรรมะที่ไม่เกิดไม่ดับ เป็นเรื่องของปณิพาน แต่ตอนนี้ถ้ายังไม่เห็นไม่ต้องกังวลเรียนรู้สิ่งนี้เรียนรู้สิ่งนี้ เรียนเข้าไปเรียนเรื่องของกายและใจ เรียนตรงนี้เรียนเรื่องของกายและใจนะพอเกิดความเข้าใจ ความเข้าใจในนั้นมันไม่ลงในแง่ของดูอะไรแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะมันดูไปดูไปแล้วเกิดความเข้าใจ ความเข้าใจตัวนี้จะเป็นความเข้าใจที่เรียกว่าธรรมดาของธรรมชาติ นี่เป็นความหมายคำที่เท่าไหร่ละคำที่สาม ธรรมดาของธรรมชาติ เป็นธรรมะอีกข้อหนึ่ง ที่เราเรียนปฏิจจสมุปบาทเรียนกฎแห่งกรรมเรียนไตรลักษณ์อะไรนะมันอยู่ในเรื่องของธรรมดาของธรรมชาติ นี่นะ เข้าใจธรรมดาของธรรมชาติคือเกิดปัญญา ปัญญาเห็นว่ามันเกิดดับไปเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่มันเปลี่ยนแปลงเพราะมีเหตุมีปัจจัย นี่นะเรียกว่าถ้ามองในแง่นี้คือเข้าใจไตรลักษณ์นี่นะ เห็นเข้าใจไตรลักษณ์มันก็เข้าใจในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทเข้าใจในเรื่องของกฎแห่งกรรมมันจริงมันเรื่องเดียวกัน เรื่องเดียวกันคือเรื่องของความเป็นธรรมดาของธรรมชาติ มีความเข้าใจในความเป็นธรรมดาของธรรมชาติจึงมีการใช้ชีวิตไม่ขัดไม่แย้งกับธรรมชาติไม่ก่อให้เกิดทุกข์ ปฏิปทาที่ว่าเนี่ยจึงเรียกว่าเป็นธรรมะปฏิปทานี่เป็น เรื่อง คำที่สี่แล้ว ตามทันไหม เนี่ยเรื่องของธรรมะ ธรรมะอย่างแรกคือทั่ว กินขอบเขตสุดเลยนะคือทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สิ่งที่เรารู้ได้เอาเฉพาะเรื่องของเป็นธรรมชาติ และสิ่งที่เราจะรู้ไม่ต้องไปเรียนธรรมชาติทุกอย่างเอาแค่ธรรมชาติที่เป็นกายและใจอันนี้ ไม่ใช่กายใจคนอื่นเลยนะไม่ใช่ไปแอบดูในห้องน้ำคนอื่นไม่ใช่เอาแค่กายและใจอันนี้ ดูตัวเองดูกายตัวเองดูใจตัวเอง แล้วพอเกิดความเข้าใจความเข้าใจคือความเข้าใจ ในแง่ที่ว่าธรรมดา ไม่ใช่ไปความเข้าใจว่ามันมีวิเศษอะไรไม่ใช่ไปบังคับไปดัดแปลงให้เกิดเทคนิคในการผสมสูตรอะไร ให้ชีวิตมันดูดีขึ้นดัดแปลงแก้ไขไม่ใช่อย่างนั้น ความเข้าใจของพระ หรือความเข้าใจของพระอริยเจ้าทั้งหลายเนี่ย คือความใจความเป็นธรรมดา เวลาพระท่านเข้าใจจริงๆท่านยังอยู่เรียบง่าย เข้าใจไหมไม่ใช่ไปทำให้มัน เลิศหรูอะไร ไม่ใช่ว่า จะต้องไปดัดแปลงแก้ไขทำสิ่งต่างๆดูวิเศษอะไรไม่ใช่อย่างนั้นผู้วิเศษจริงๆกลับกลายเป็นว่าอยู่ง่าย อยู่ง่ายอยู่ง่ายแล้วไม่ขัดแย้งกับธรรมชาติกลับกลายว่าอยู่แบบ ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากเลย ความเข้าใจแล้วก็มีปฏิปทานี่คือการมีการดำเนินชีวิตเรียกว่ามีธรรมะปฏิปทา พระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้พระองค์แรก ในยุคนี้ ต้องบอกว่าในยุคนี้เพราะว่ามีพระพุทธเจ้าองค์ก่อนอีกเหมือนกันแต่ในยุคนี้เนี่ย ในยุคที่คนลืมพระพุทธเจ้าองค์ก่อนไปแล้ว ยุคนี้เนี่ยนะไม่มีใครรู้จักพุทธศาสนาไม่มีใครรู้จักพระพุทธเจ้ามาก่อนเนี่ย เจ้าชายสิทธัตถะเป็นพระองค์แรกที่มีความเข้าใจมามีความเข้าใจ ธรรมะ ทั้ง ทุกๆแง่ที่อาตมาบรรยายมา คือความเข้าใจธรรมะในขอบเขต กว้างสุดก็คือทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ในแง่ของธรรมชาติท่านก็เข้าใจ แต่ท่านหยิบมาสอนเท่าที่จำเป็น นะเคยได้ยินคำว่าใบไม้ในกำมือใช่ไหม ท่านเดินไปในป่าประดู่แห่งหนึ่งไปกับภิกษุทั้งหลาย หยิบใบไม้มา กำไว้ในกำมือ ถามพระว่า ภิกษุทั้งหลายใบไม้ในกำมือของตถาคตกับ ใบไม้ในป่านี้ทั้งหมด อันไหนมากกว่ากัน ตอบง่ายมากเลย <laughs> ไม่ใช่ปัญหาชาว <laughs> ตอบง่ายมากใบไม้ในกำมือของพระองค์เนี่ย เทียบไม่ได้เลยกับใบไม้ในป่า ใบไม้ในกำมือเนี่ยน้อยมากเหลือเกินพระองค์ใบไม้ในป่าเนี่ยประเมินไม่ได้เลยว่ามันมีกี่ใบประมาณเท่าไหร่ประมาณยากมากเลย พระเจ้าจึงตรัสว่านั่นแหละ สิ่งที่เราสอนเนี่ยนะเพียงใบไม้ในกำมือเท่านั้นเอง ใบไม้ในกำมือเนี่ยคือเป็นสิ่งที่จำเป็น ที่เราจะรู้เพื่อพ้นทุกข์ แต่สิ่งที่ตถาคตรู้เนี่ย มีความรู้มากมายกว้างขวาง เปรียบเหมือนความรู้เนี่ยเปรียบเหมือนใบไม้ทั้งป่านี้ แต่ที่เอามาสอนเนี่ยแค่ในกำมือ ถ้าสรุปแล้วก็คือว่าสอนในเรื่องของทุกข์และ วิธีออกจากทุกข์ มาสรุปอยู่ตรงนี้นะ เรื่องของทุกข์และวิธีออกจากทุกข์ ดังนั้น วิชาต่างๆ ก็เรียนไป นะเรียนไปเพื่ออยู่กับโลกแต่วิชาที่จะให้พ้นโลกหรือพ้นทุกข์เนี่ยก็คือมาเรียนวิชาใบไม้ในกำมือของพระพุทธเจ้านี่แหละ แล้วแต่จะสรุปบางทีก็จะสรุปเป็นอริยสัจสี่บางทีก็จะสรุปอยู่ใน โอวาทปาติโมกข์ แล้วแต่ใครจะสรุปมันคือถ้าสรุปให้ตรงๆก็ถ้าในพระสูตรนี้พระองค์ก็สรุปอยู่แล้วว่า พระองค์แสดงเรื่องทุกข์และทางพ้นทุกข์ อย่างนี้ <coughs> สิ่งที่พระองค์แสดงนี่แหละก็เรียกว่าธรรมะ นะ คราวนี้ธรรมะอีกความหมายหนึ่งละ เมื่อกี้ขีดความหมายแล้วเนี่ย <laughs> ความหมายแรกคือกว้างสุดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง ธรรมะอย่างเดียวใส่คำอื่นไม่ได้ ธรรมะในแง่ที่เราจะรู้ได้คือธรรมชาติ ความเป็นไปของธรรมชาติเป็นยังไงคือธรรมดา เข้าใจสามอย่างนี้แล้วจึงมีชีวิตไม่ขัดแย้งกับธรรมชาติเรียกว่ามีธรรมปฏิปทาสี่แล้วนะ ผู้ที่เข้าใจอย่างนี้แล้ว มีกรุณา ที่จะมาบอกต่อที่จะมาสอนต่อ ให้คนอื่นได้เข้าใจบ้าง คำสอนนั้นเนี่ยเรียกว่าธรรมเทศนา เป็นคำเพราะนั้นธรรมะเนี่ยบางทีมาแสดงธรรม <laughs> แสดงธรรมไม่ใช่แสดงทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เป็นการแสดงธรรมเทศนาในแนวที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเอาไว้แล้ว ในแนวที่พระองค์ทรงแสดงไว้แล้วก็คือว่าแสดงในเรื่องอะไรบ้างเรื่องทุกข์และวิธีออกจากทุกข์ ถ้าพระมาสอนฟิสิกส์อย่างนี้ไม่ใช่ ถามว่าฟิสิกส์เป็นความรู้ไหมก็เป็นความรู้แต่ถามว่ามันจำเป็นต่อการตรัสรู้หรือจำเป็นต่อการพ้นทุกข์ไหมไม่จำเป็น พระจะมาแสดงวิธีการหาแรงโน้มถ่วงของหลุมดำอย่างเงี้ย จำเป็นต่อโยมไหม รู้ไปแล้วพ้นทุกข์ไหม <laughs> ไม่จำเป็นใช่ไหมก็ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้จริงๆก็คือว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับกายและใจนี้ และที่เน้นหนักๆเลยคือเรื่องใจ เพราะอะไร มโนปุพพัง ขมาธัมมา มโนเศรษฐามโนมยาเคยท่องคำนี้ไหม <laughs> เคยได้ยินคำบาลีชุดนี้ไหม ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จด้วยใจนะเราจะทำบุญ มีแต่กายไม่มีใจทำบุญไหวไหมไม่ได้ ต้องอาศัยใจที่จะทำบุญ จะต้องเรียนรู้ด้วยว่าบุญมีอะไรบ้างจะทำยังไงใช่ไหมรู้วิธีทำบุญแล้วต้องหาโอกาสทำบุญ รู้วิธีทำบุญแล้วไม่มีโอกาสทำบุญก็ทำไม่ได้อีกใช่ไหม ก็ต้องมีความเข้าใจนะ มีใจคิดจะทำบุญขึ้นมามีเจตนาจะทำขึ้นมา เราก็อาศัยที่ว่า ใจนี่มันเป็นใหญ่ การศึกษา จึงมาเน้นหนักในเรื่องของใจ แต่ใจเนี่ยก็อาศัยกายนี้อยู่ มันผูกพันกันอยู่ใช่ไหมชีวิตนี้มันมีไม่ใช่มีแต่ใจอย่างเดียวเราไม่ใช่เป็นอรูปภพ เราเป็นมนุษย์ที่มีขันธ์ห้าดังนั้นเราจึงเรียนให้ครบทั้งขันธ์ห้า คนที่ทำสมาธิเก่ง ท่านจะเรียนชีวิตในแง่ของอายตนะหก รู้จักไหม อายตนะหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าท่านมีสมาธิดีมีฌาน เวลาท่านจะเรียนเรื่องใจเนี่ยนะ ท่านยังไม่ค่อยเรียนเพราะว่าใจมันนิ่งอยู่ สิ่งที่ท่านจะเรียนคือเรียนเรื่องกาย กายมีอะไรบ้างตาหูจมูกลิ้นกายห้าอย่าง รูปธรรมเนี่ยท่านเรียนเน้นในส่วนที่เป็นรูปธรรม ส่วนเรื่องใจนะเรียนรูปธรรมเรียบร้อยแล้วมาศึกษาเรื่องใจไม่ใช่ว่าเรียนแต่เรื่องของกายอย่างเดียว เรียนกายแต่ขยายความรู้ในเรื่องของกาย กลายเป็นอายตนะหก แต่คนที่ทำฌานไม่ค่อยได้หรือทำไม่ได้ <laughs> แต่ควรจะทำบ้าง ทำความสงบไม่ค่อยได้แต่ควรจะทำบ้างเนี่ยนะ เอาพอสมควรที่ให้จิตมันมีการพักผ่อนหรือว่าให้มีกำลังบ้าง แต่ไม่ถนัดหรือไม่ชำนาญ คนเหล่านี้เนี่ยจะเป็นพวกที่ใช้ปัญญา คนที่ใช้ปัญญาเนี่ยนะมันจะเน้นในเรื่องของนามธรรม คนที่มาศึกษาชีวิตในแง่ที่ว่าเจริญปัญญาก่อนท่านจะมาศึกษาชีวิตในแง่ของคำว่าขันธ์ห้า เคยได้ยินคำว่าขันธ์ห้าไหม ขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามีกี่ใบ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นี่เป็นคำถามลวง <laughs> ขันธ์ห้าคือชีวิตนี่แหละแต่แบ่งชีวิตเป็นส่วนประกอบอยู่5ส่วนนะ ขันธ์ห้ามีอะไรบ้างมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะขันธ์ห้าเนี่ยขันธ์เนี่ยสะกดว่าขอไข่แม่นอากาศนอหนูทอทงกรันแปลว่าส่วน ชีวิตนี่มี5ส่วน ในแง่ของคนที่เจริญปัญญาก่อนเนี่ยนะชีวิตนี่มี5ส่วน คนเจริญปัญญาก่อนเนี่ย จิตยังไม่มีคุณภาพพอที่จะมาดูกายให้เกิดความเข้าใจท่านก็กายเนี่ยอยู่ในเรื่องแค่ขันธ์ส่วนเดียว ต่างกันกับคนที่ทำสมาธิมาก่อนนะคนทำสมาธิก่อนท่านจะเรียนชีวิตเป็นอายตนะ6แต่คนที่ช่างคิด จะเรียนว่าชีวิตเนี่ยเป็นขันธ์ห้า แล้วด้วยใจที่ยังไม่มีคุณภาพพอ รูปอยู่ขันธ์เดียว กองเดียว แต่ท่านจะมาเน้นในเรื่องของนามธรรม นามธรรมมีอะไรบ้างที่เราจะเรียน ในส่วนที่ว่าเป็นใจที่คนไทยเรียกว่าใจเนี่ยนะ มีอะไรบ้างมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ในส่วนของใจเนี่ย คนที่ ใช้ปัญญา มีอะไร มีจริตเป็นคนช่างคิดช่างวิพากษ์วิจารณ์อะไรเงี้ยนะ จะมาเรียนเรื่องนี้ เพราะว่าสิ่งที่มันแสดงอยู่บ่อยๆชัดๆเป็นเรื่องของนามธรรม คนช่างคิดก็คือมันช่างมีอะไรในส่วนที่จับต้องไม่ได้ เกิดขึ้นบ่อยเหลือเกิน <laughs> แต่คนที่ทำสมาธิได้นะ ในส่วนที่เป็นนามธรรมเนี่ยจะสงบนิ่ง พอจิตสงบนิ่งแล้วนะจะมีคุณภาพพอที่จะมาดูกายแต่ยังดูใจยังไม่ชำนาญเพราะว่าจิตมันนิ่งอยู่ดูใจไปก็เจอนิ่งๆเจอนิ่งๆจึงไม่เข้าใจธรรมดาของธรรมชาติ ใช่ไหมธรรมดาของธรรมชาติคือมันมีการเกิดขึ้นดับไปเปลี่ยนแปลงไปมีการเกิดดับอย่างเงี้ยนะไม่เห็น เห็นแต่ว่ามันนิ่งๆธรรมดาของธรรมชาติคือมันมี ทุกขลักษณะคือถูกบีบคั้นให้เปลี่ยนแปลงไป ท่านจิตนิ่งแล้วท่านไม่เห็น ว่ามันมีทุกขลักษณะเพราะจิตมันนิ่ง <laughs> เข้าใจไหมเพราะนั้นคนที่ทำฌานได้ท่านจึงมาเรียนเรื่องกายก่อน เห็นความจริงของกายเห็นความจริงว่ามันเป็นแค่ก้อนอะไรสักก้อนหนึ่งหรือเป็นแค่ช่องทางรับรู้ กายเนี่ยนะเป็นแค่ช่องทางรับรู้โลก แสงเข้ามาทางตาเสียงเข้ามาทางหูแล้วก็เกิดอะไรทางใจ จมูก กลิ่นเข้ามาทางจมูกแล้วก็เกิดอะไรในใจเรียนเรื่องช่องทางต่างๆที่รับรู้โลก มันมีความอยากทางไหนบ้างอยากทางตา ความอยากเนี่ยนะอยากทางตาคืออยากอะไรอยากดูอยากทางหูคืออยากอะไร อยากฟังอยากทางจมูกคืออยากจะดมอยากทางปากคืออยากจะทำอะไรอยากกัดหรือว่าไม่ใช่อยากจะ <laughs> อยากกัดนี่ทางกายนะ อยากจะชิมอยากจะกิน อย่างเนี้ยคือ คนที่ทำสมาธิเก่งๆเนี่ยนะควรจะเรียนในแนวอย่างนี้ ส่วนคนที่ทำสมาธิไม่ค่อยเก่ง ไม่ต้องกลัว มีให้เรียน ให้สมกับจริตของเราที่มันเป็นคนช่างคิดก็คือมาเรียนส่วนของนามธรรมให้มากๆมีอะไรบ้างมาเรียนเรื่องเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยนะ คนไทยจะเรียกรวมๆว่าเป็นใจ คน อินเดียสมัยก่อน คนมคธก็จะเรียนก็เรียกรวมๆว่าเป็นจิต แต่ถ้า คนที่ไปเรียนอภิธรรม ศึกษาเรื่องธรรมะในแง่ที่เป็นอภิธรรมเนี่ยนะ ท่านจะแยกคำว่าใจหรือจิตเนี่ยออกเป็นสองส่วน สองส่วนที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็แยกออกเป็นจิตกับเจตสิกเคยได้ยินคำว่าเจตสิกไหม จิตกับเจตสิก เจตสิกเนี่ยคือ สิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมๆกับจิตเสวยอารมณ์พร้อมๆกับจิตอารมณ์เดียวกับจิตนะเกิดดับพร้อมจิต แต่เป็นเรื่องของคุณภาพของจิตจิตเป็นเพียงแค่ธรรมชาติที่รู้อารมณ์ จิต โดยธรรมชาติล้วนๆของจิตนะคือสภาพที่รู้อารมณ์ ส่วนที่เป็นสุขทุกข์ ท่านแยกมาว่าเป็นคุณภาพด้านเวทนา ส่วนที่เป็นความจำได้หรือหมายรู้อันนี้เป็นนามธรรมเหมือนกันนะใช่ไหมไม่ใช่กายนะไม่ใช่สมองนะแต่เป็นเรื่องของนามธรรม ท่านก็เรียกว่าสัญญา ส่วนที่เป็นความปรุงแต่งต่างๆเป็นความคิดนึกปรุงแต่งที่เป็นบุญบ้างเป็นบาปบ้างเป็นกุศลบ้างเป็นอกุศลบ้างปรุงแต่งมากมายหลายหลาก เป็น เรื่องอะไร ที่เป็นกิเลส ราคะโทสะโมหะหรือจะเป็น สิ่งที่ดีๆเช่นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยนะเป็นเรื่องของความปรุงแต่ง ความปรุงแต่งเนี่ยเรียกรวมๆว่าเป็นสังขารอยู่ในกองอีกกองหนึ่งเรียกว่าสังขาร นั้นจึงแบ่ง ความเป็นนามธรรมเนี่ยออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆคือจิตและคุณภาพของจิต นะ จิต ในขันธ์ห้าจะเรียกว่าวิญญาณ จิตในขันธ์ห้าเนี่ยจะเรียกว่าวิญญาณ เจตสิกในขันธ์ห้าจะเรียกว่าเวทนาสัญญาสังขาร เข้าใจไหมเนี่ย เวลาเราได้ยินคำภาษาพระแบบที่เราไม่คุ้นนะ จะได้ไม่ต้องกลัว มันไม่มีอะไรมากหรอกก็คือมาเรียนเรื่องชีวิตของเรานี่แหละ ในส่วนของนามธรรมของคนช่างคิดก็มาเรียนเรื่องนี้มากๆหน่อย ถ้าไปเรียนอภิธรรมก็จะท่านก็จะสอนเรื่องจิตกับเจตสิกมากหน่อย นะก็มาเรียนเรื่องจิตกับเจตสิก เจตสิกเป็นอะไรสมัยอาตมาเป็นพระบวชใหม่ๆนะพอได้ยินคำนี้แล้วปวดหัวมากเลย ไม่เข้าใจ เจตสิกคืออะไรไปถาม ไปถามพระผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านก็บอกว่า อ๋อจิตกับเจตสิกน่ะเหรอ จิตก็เหมือนพระราชา เจตสิกก็เหมือนข้าราชบริพารทั้งหลาย มึนใหญ่เลย <laughs> เปรียบเทียบอย่างนี้เปรียบเทียบถูกนะ ท่านเปรียบเทียบไม่ถูกแต่อธิบายแค่นี้ จิตเหมือนพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์คอยรับรู้อย่างเดียว เจตสิกเปรียบเหมือนข้าราชบริพารทั้งหลายเดี๋ยวคนนู้นก็มารายงานเรื่องนั้นเดี๋ยวคนนี้ก็มารายงานเรื่องนี้ <laughs> แต่ตอนนั้นนะอาตมาเนี่ย ฟังแล้วยิ่งงงยิ่งงง มันคืออะไรจิตก็เป็นยังไงเจตสิกเป็นยังไงพอมาเรียนเรื่องขันธ์ห้าจึงเข้าใจ พอมาเรียนเรื่องขันธ์ห้าเนี่ยนะ จิตก็คือวิญญาณ เจตสิกก็คือเวทนาสัญญาและสังขารคือ คุณภาพของจิตนั่นแหละ พูดง่ายๆนะคือคุณภาพของจิตจิตรับรู้อะไร เกิดสุขหรือทุกข์เกิดขึ้นพร้อมกันเลยนะสมมุติว่า อะไรดีเห็น สิ่งนี้ สิ่งนี้เรียกว่าอะไร แก้ว เห็นแก้ววางอยู่ข้างๆมีน้ำดำๆอยู่ข้างใน ยังไม่รู้อะไร เห็นแล้ว รู้สึกว่า เข้าท่าดี แก้วก็ดู อย่างนี้เรียกว่าอะไรเรียบหรู <laughs> ดูแก้วดูเรียบหรู น้ำข้างในนี่ก็น่ากินเพราะสีสันไม่เหมือนกับที่วัดเลยอย่างนี้นะอยากจะกินขึ้นมาเนี่ย ขณะที่เห็นเนี่ยนะ เห็นสิ่งเดียวจิตรับรู้อันเดียวนะจิตรับรู้อันเดียวอาศัยตาเนี่ยรับรู้เนี่ย ผ่านตาเนี่ยนะ รูปเนี่ยเราไม่ค่อยสนเพราะเราเป็นพวกช่างคิด ก็เห็นแล้วเกิดอะไรขึ้นกับจิตก็มาดูตรงนี้ จิตขณะนี้มี น้ำในแก้วเรียบหรูนี้เป็นอารมณ์ เห็นแล้วชอบใจอยากจะได้อยากจะดื่ม เวทนาตอนนี้เป็นยังไง เห็นแล้วชอบใจ มีความสุขนะมีความสุข เห็นแล้วมีความสุข สัญญา ทำงานไหม มันจำได้อะ มันจำได้ว่าสิ่งอย่างเงี้ยนะรูปทรงอย่างเงี้ย เรียบหรู มันจึงมีความหมายรู้ว่ามันเรียบหรู ส่วนน้ำเนี่ยยังไม่มีสัญญากับน้ำ <laughs> น้ำแบบนี้บอกแล้วว่าที่วัดไม่มีไม่เคยกิน สีอย่างนี้ไม่เคยกินมีแต่เทียบเคียงใกล้เคียงว่า มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเนาะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเนาะยังไม่แน่ใจ เทียบประสบการณ์ใหม่ขณะเนี้ยเห็นน้ำสีอย่างนี้ ประสบการณ์เก่าพยายามเอามาเทียบแล้วนะยังไม่ลงรอยกัน เรียกว่ายังจำไม่ได้ว่ามันน้ำอะไร ยังระลึกไม่ได้ ประสบการณ์เก่าที่เป็นความจำอยู่เนี่ยนะอยู่ในอะไร memory <laughs> อยู่ใน memory card ในนามธรรมเนี่ยแต่ว่า เจอประสบการณ์ใหม่แล้วเนี่ยไปเทียบกับ memory card หรือสิ่งที่จำเอาไว้เดิมเนี่ย เทียบไม่ถูกว่ามันคืออะไรแน่ ยังจำไม่ได้หรือยังระลึกไม่ได้ว่าไอ้นี้เขาเรียกว่าอะไร น้ำอะไร สิ่งเหล่านี้ เป็นเรื่องของนามธรรม ถ้าคนไทยก็เรียกรวมๆว่านี่คือใจ คนอินเดียสมัยก่อนก็เรียกรวมๆว่าเนี่ยคือจิต เข้าใจไหม คนจะมาเรียนตรงนี้ ถ้าเป็นพวกคนที่ช่างคิด จะเหมาะมากที่จะมาเรียนเรื่องจิตเหล่านี้ ว่าจิตเนี่ยมันทำงานยังไง เห็นปุ๊บจิตมันทำงาน มีความรู้สึกยังไง สัญญาเป็นยังไงสัญญาอาจจะหยุดดูยากมันมีความปรุงแต่งอะไร ปรุงแต่งอะไรปรุงแต่งว่าสงสัยสงสัยนี่เป็นปรุงแต่งไหม สงสัยเป็นความปรุงแต่งนะ จิตเฉยๆมีสงสัยไหมไม่มี แต่ความสงสัยเนี่ยมันมาจากที่เห็นแล้วน้ำอะไรวะเนี่ย ใช่ไหมมันจะมีความปรุงแต่งขึ้นมา อาจจะไม่เป็นคำพูดก็ได้ ถ้าเป็นคนไทยก็จะพูดภาษาไทยในใจ คนฝรั่งก็จะพูดภาษาฝรั่งคนจีนก็พูดภาษาจีน ถ้าคน มคธจะพูดว่าอะไร <laughs> วิจิกิจฉา <laughs> มีความสงสัยขึ้นมา เหล่านี้เป็นเรื่องของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในใจ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเห็นมีไหม ปรากฏการณ์นี้ไม่มีก็เห็นโยมอาจจะดูหน้าโยมแล้วก็จัดลำดับว่าคนไหนสวยกว่าใคร <laughs> ตามภาษาคนช่างปรุงแต่ง มันเห็นปุ๊บแล้วก็ทำงานเห็นปุ๊บแล้วก็ทำงานแต่พอเห็นสิ่งนี้เห็นน้ำนี้ เห็นน้ำนี้แล้วมีความสงสัยมีความปรุงแต่งขึ้นมาพยายามจะหา ใจเนี่ยนะมีการทำงานหมุนติ้วๆว่าเทียบเคียงว่าภาพเก่าๆเป็นยังไง มีภาพเก่าๆอะไรที่มันเข้าคุ้นชินกันนี้บ้าง อ่ะทดลองดูว่ามันคืออะไร ข้อมูลเก่าไม่พอ ข้อมูลปัจจุบันมาเทียบกับข้อมูลเก่าไม่พอ แค่ดูเนี่ยไม่พอขอดม ไม่คุ้นเลย กลิ่นนี้ไม่คุ้นเลย น้ำปานะที่วัดนะไม่เคยมีกลิ่นนี้เลย <laughs> อย่างนี้นะไม่คุ้นเลย อย่างสัญญาเก่านะยังเทียบไม่ได้ ประสบการณ์ใหม่กับสัญญาเก่ายังเทียบไม่ได้เรียกว่ายังจำไม่ได้ ความหมายรู้ตอนนี้ยังหมายไม่ออก หมายได้แต่ว่ามันคือน้ำ และเป็นน้ำปานะ ฉันได้น่าจะฉันได้ถ้าฉันไม่ได้เขาคงไม่ประเคนเราเนาะ <laughs> คิดว่าฉันได้เป็นน้ำปานะแต่ว่าความหมายรู้นะคือเป็นน้ำปานะฉันได้แต่ว่า ทำมาจากอะไร เรียกว่าอะไรรสชาติแบบไหนไม่รู้ ยังไม่รู้ยังไม่มีสัญญาตัวนี้ ต้องมีประสบการณ์ใหม่เข้าไปดื่ม นี่มันเหมือนกับว่าเป็นอะไรเป็นการโชว์ให้มัน มีประสบการณ์จริงๆเลยนะ โยมรู้ไหมว่ารสชาติเป็นยังไง เพราะเป็นประสบการณ์ส่วนตัว ใช่ไหมเป็นประสบการณ์ส่วนตัว อาตมารับรู้แล้วรู้แล้วอ๋อน้ำอย่างนี้ คืออะไรก็ไม่รู้ แต่รสชาติอย่างเงี้ย โยมนั่งอยู่เป็นยังไงคะอาจารย์ ดีไหมรสชาติดีไหม มันก็ดี ดียังไงคะ โอ้โยมต้องมากินเอง <laughs> บรรยายยังไงอะ หวานไหมคะไม่หวานเท่าไหร่หรอกขมไหมคะมีนิดนิด <laughs> อย่างเงี้ยเปรี้ยวไหมไม่เปรี้ยวเลย อ๋อแล้วโยมจะรู้ไหมมันคือน้ำอะไร <laughs> ชาอะไรก็ไม่รู้นะ กลิ่นไม่เหมือนชาที่เคยได้เคยดื่มได้เคยฉันเนี่ยนะ แต่จริงๆแล้ว สาระคือไม่ใช่ว่ามันคืออะไร สาระก็คือว่า จิตใจเป็นยังไงในขณะที่เห็นบ้างที่ดมบ้างที่ดื่มบ้าง ดื่มไปแล้วปรากฏว่าสมมตินะสมมติว่าโอ้โหเอาน้ำอะไรมาเคนเนี่ยเอาน้ำมาถวายเนี่ยขมจังสมมตินะสมมติมีความไม่ชอบใจความไม่ชอบใจเกิดขึ้น ถ้าเราไม่รู้ทัน ไม่ใช่เป็นพวกนักศึกษามาเรียนรู้จิตใจไม่ได้เป็นผู้มาฝึกฝนเพื่อที่จะรู้ความจริงของโลกคือกายและใจนี้ คนทั่วไปเห็นแล้วก็เกิดโทสะหรือว่าเห็นยังไม่เกิดโทสะชิมแล้วเกิดโทสะ แล้วก็อาจจะไปโกรธคนจัดหา โกรธคนถวายเมื่อกี้นี้หรือโกรธคนชงเงี้ยแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปก็คือทำยังไงเดินไปแล้วก็พอจบรายการนี้ก็จะไปต่อว่า นี่ต่อไปนะอย่าเอาน้ำอย่างนี้มานะ ก็เกิดความขัดแย้ง ความขัดแย้งระหว่างอะไรระหว่างผู้ดื่มก็คือเป็นพระกับคนชงคนชงก็จะเสียใจโอ้ทำไมเราอุตส่าห์ทำอย่างดี เลือกยี่ห้ออย่างดีเลยนะเนี่ยถวายท่านเจ้าคุณมานะท่านยังชมเลยทำไมพระบ้านนอกองค์นี้ไม่ ปากคอ กินของหรูๆไม่เป็นหรือไง <laughs> เกิดความขัดแย้งกันใช่ไหมเพราะว่า ไม่ยอมรู้ตามความเป็นจริง โทสะเกิดขึ้นมาไม่ยอมรู้โทสะ ฝ่ายนั้นก็เกิดความน้อยใจไม่รู้ความน้อยใจ เกิดความโทสะเหมือนกันไม่พอใจที่จะเห็นคนอื่นมาตำหนิการกระทำของตัวเองกระบวนการต่างๆเหล่านี้ถ้าเราไม่รู้ความจริงตรงนี้ เราจะอยู่กับโลกนี้ด้วยความขัดแย้งไปเรื่อยๆชอบใจก็ขัด ขัดใจก็ขัด มันไม่ใช่เพราะมีโทสะนะชอบใจทำไมขัดมันชอบสิ่งเดียวกันแล้วแย่งกัน <laughs> เห็นไหมชอบใจแล้วเป็นยังไงติดยึดติดยึดก็เป็นทุกข์นะตอนติดยึดเนี่ยนะ ความเป็นทุกข์ก็คือว่าสิ่งนั้นจะต้องเสื่อมไปเรื่อยๆสมมุติชอบเนี่ยนะชอบนี้โหกินไปแล้วก็หมด <laughs> อยากได้อีกแต่มันไม่มีเป็นทุกข์ไหมเป็นทุกข์อยากได้อีกไม่มีก็เป็นทุกข์อยากกินอีกปรากฏว่าร่างกายนี้เสื่อมไปเสื่อมไปสมมติมีกินไปเรื่อยๆนะจะมีภาระแล้วโยมรู้ว่าชอบเอามาถวายเต็มเลยมีภาระในการดูแลรักษา ทำยังไงจะไม่ให้มีแมงสาบไม่ให้มีหนูหรือว่าจะรักษายังไงไม่ให้มีมดขึ้นอย่างเงี้ย มีภาระในการดูแลรักษามีภาระในการที่จะ รักษาสิ่งเหล่านี้มีภาระในการรักษาใจตัวเอง มันเป็นภาระ ดื่มทีแรกเนี่ยมีความสุขพอมีมากๆกลับมีความทุกข์นี่นะ นี่ในแง่ว่าได้สมอยากแล้วนะยังเป็นทุกข์เลย ดังนั้นสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้จริงๆคือเรียนรู้ว่า เวลา กายนี้ใจนี้กระทบกับโลกแล้วเกิดอะไรเกิดขึ้น คนที่ถนัดดูกายคือคนที่ทำสมาธิมาดีก็ดูกายไปก่อน ส่วนคนที่ทำสมาธิแบบ ได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างนี้นะนี่พูดแบบให้เกียรตินะได้บ้างนิดๆ ได้บ้างไม่ได้บ้าง ได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยก็คือสมาธิไม่ค่อยดีสมาธิไม่ค่อยดีคือเป็นทำไมถึงไม่ดีเพราะฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านเนี่ยเป็นศัตรูของสมาธินะ ก็อาศัยความที่มันเป็นอย่างนี้แหละ เราไม่ต้องไปดัดแปลงตัวเองว่าฉันจะต้องไปทำฌานให้ได้ก่อนจึงจะมาเรียนพุทธศาสนาไม่จำเป็น พระพุทธเจ้าเนี่ยนะสอนคน ทุกแบบเลย คนโง่ท่านก็สอน คนทำฌานได้ ถ้าแบ่งเป็นแบบว่าเรื่องของสมาธิเนี่ยนะ แบ่งว่าคนทำสมาธิเก่งท่านก็สอนคนทำสมาธิไม่เก่งท่านก็สอน คนทำสมาธิได้บ้างแต่ลืมไปแล้วไม่ค่อยได้ทำท่านก็สอน คนทำสมาธิไม่ได้แต่อยากจะทำท่านก็สอน คือ ไม่ใช่ว่า พอเห็นว่าตัวเองพยายามทำกรรมฐานทำสมาธิและทำไม่ได้แล้วก็น้อยใจว่าเราคงหมดวาสนาในการเรียนรู้พุทธในการที่จะพ้นทุกข์แล้วมั้งไม่ใช่นะ คนฟุ้งซ่านก็สามารถ